ตื่นมาขึ้นสากแม่ นอนได้นอนดีนอนเบิดวีเบิดเพนละเออ
โอ้ยก็ยังว่าสินอน สิมาล่ำอีหยังล่ำโศกล่ำพรรณนาอีหยัง
ตื่นมาขึ้นสากแม่ เพิ่นสิลงสากมาแล้วเฝ้าใส่สุดแล้วเด้อแม่
อยากนอน สิมาล่ำพรรณนาอีหยัง ลูกแม่เอ้ยแม่ขอนอนจากงีบก่อนสิขึ้นสากนี่ได้บ่นอนอคำแม่นี่ทำหลายอย่างจนร่างกายละเพลียล้า สิไปนาหรือไปบ้าน เอาสังขารใส่มาสู่โต ขอจากงีบเด้อลูกเนาะ แม่ขอนอนอีกจักหน่อย จักห้านาที อีหลาไปกินหยังมาก็สิมากินฮ้อนกินแนวอม
กินลูกชิ้นจ้า
กินลูกชิ้น
โอ้ยช่วงนี้กินบ่เศร้าสวบเศร้าปาก
กินหยังก่อนลูก <laughs> กินหยังเกาะ
กินบ่เศร้าสวบเศร้าปาก
กินภาษาสมซาปาก อีหลากินหยังลูก
ผัดเผ็ดกบค่ะ
<laughs> ป้าดหลานข่อยกินปลาเป็นกบก็เป็น ว้าว แซ่บบ่
เนื้อมันอร่อย
เนื้อมันอร่อย ป้าดมาเก่งเดี๋ยวว้าวพ่อจ๋ากินไหม
กินอ่ะ
กินค่ะ ว้าว สมหัวหน้าขึ้นเวทีค่ะ จำซื้อบ้านได้ไปจ้า จำซื้อบ้านได้ไป
บ้านท่าเกษม
สายทานน้ำใจที่แฟนให้มา ผมกราบขอบคุณ ที่ท่านการุณไม่เคยแล้งหน้า หลั่งไหลท่วมท้นจนล้นดวงจิต ทั่วทิศไม่ขาดสายซาบซึ้งสวงในที่แฟนเมตตา ศรัทธาพระคุณเหนือยิ่งสิ่งใด น้ำใจไมตรี จะกี่เดือนปีผมขอบูชา แรงเชียร์แรงใจไม่เคยขาด มาลัยก็ให้มา อยากที่จะหาสิ่งใดทดแทน ขอบคุณ แฟนๆทั่วแดนสยาม ที่คอยส่งน้ำใจให้เรื่อยมา
ผู้พยาเขามา รูปหน้าดอก ใหญ่ โอ้ยคนคนขาดไว้ นั่นบ่แม่นชาย ความที่ไอ้ฮักน้องก็หูอยู่น้องว่าเป็นไง แต่ก็เหมือนความหมายบอกให้ยังคนสั่ง อาย เหลือใจหลายได้ล่ะ พอไอเป็นชนะ ก็น่ากินเจ้า น้องเดียวหัว เพียงทาน อาจคุย
ขอบคุณค่ะ
เอา